ชั่วโมงที่เรียนในเรื่องการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ นะคะ อันนี้คือหัวข้อของเรา โดยมีคำถามนำที่ถามว่า นิติรัฐคืออะไร อันนี้คือนิติรัฐคืออะไร พวกเราก็ต้องไปค้นหาคำตอบณตอนนี้เลย นะคะ นิติรัฐคืออะไร และคำถามที่สอง คือคำถาม การตรวจสอบอำนาจรัฐ ใช้การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐตาม รัฐธรรมนูญทำด้วยวิธีการใด รัฐธรรมนูญเด้อ ทำได้โดยวิธีใดบ้าง อันนี้คือคำถามที่พวกเราจะต้องค้นหาคำตอบร่วมกัน ให้เวลาสามนาทีในการสืบค้นด้วยตนเองค่ะ โดยที่เรายังไม่ต้องเสนอว่ามันคืออะไร
A few minutes later.
เมื่อนักเรียนเจอคำตอบด้วยตนเองแล้วนะคะ ทีนี้ครูจะให้พวกเราจับกลุ่มกันกลุ่มละสามคน มีสามสิบสามคนเนาะ กลุ่มละสามคน จะได้สิบเอ็ดกลุ่ม นะคะ กลุ่มละสามคนได้สิบเอ็ดกลุ่ม เพื่อทำอะไร เพื่อทำใบงาน ตัวนี้ เป็นใบงานการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ โดย paper ชิ้นงานนี้ก็คือ Quizver Vision นักเรียนก็ศึกษาว่ามันมีอะไรบ้าง ซึ่งตัวนี้ในใบงานนี้ก็คือคำตอบคำตอบของคำถามข้อที่หนึ่ง แล้วก็รูป ส่วนตรงนี้ก็คือคำตอบของนิติรัฐคืออะไร ก็เขียนลงไปแล้วก็ทั้ง แผ่นนี้ระบายสีให้สวยงาม ระบายสีด้วยสีไม้ สีเทียน สีปากกา สีเมจิก สีไฮไลท์ได้หมด นะคะ ทีนี้ลำดับต่อมา กระดาษแผ่นนี้จะเป็นกระดาษสามมิติ โดยให้นักเรียน โหลดแอปพลิเคชัน Whisper นะคะ ลงไปหนึ่ง ในสมาชิกในกลุ่มเราใครก็ได้สามคนนั้นโหลดแอปพลิเคชัน Whisper Vision ตัวนี้เอาไว้ทำอะไร เอาไว้สแกนผลงานของตัวเองและของเพื่อน ตอนนี้ให้ทุกคนช่วยกันทำในชั่วโมงว่าสิ่งที่เพื่อนค้นกับสิ่งที่เราค้น มันคล้ายคลึงกันไหมถูกต้องไหม แล้วเราจะมาหลอมรวมกันว่า การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐทำได้โดยวิธีใดบ้าง และนิติรัฐคืออะไรตอนท้ายชั่วโมง นะคะ อันนี้เริ่มจากกลุ่มแล้วครูจะแจกให้กลุ่มละยกมือตัวแทนกลุ่มยกไปเลย เห็นคำตอบในหนังสือหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าไหมคะ ในอินเทอร์เน็ต ขีดไว้นะ
เอาในเน็ตได้ใช่ไหม
ได้ แต่ขอให้เป็นถ้อยคำที่แบบ สรุปองค์ความรู้ของกลุ่มเรา มันจะได้ไม่เบิร์นแล้วเยอะๆแล้วมันจะไม่เห็นพื้นที่ ว่าแต่ละหัวข้อมันคืออะไร ตรวจสอบทรัพย์สินของใคร ขัดกันแห่งผลประโยชน์อะไรคะ ค่ะ
เสียก่อนที่จะตามกฎหมายหรือดำเนินการสำคัญสำคัญ
ครับอ๋อกูลงสีสามนิ้วนะครับกูลงสีสามนิ้วนะ ไม่ต้องไปลงได้กูใส่ดินสอ
พูดไม่บอกพูดใส่เสียง
ไปมาจากทาง
คนนั้นไม่มาไม่มาหมดเลย
อ้าวผมมีอยู่นี่หว่ามีโปรดทำหาแล้ว
โหลด Quizver เหรอคะ โหลดแล้วใช่ไหม เอาสักสิบเอ็ดนะครัวมาสิบเอ็ดนะ
เอาไปใกล้ๆ เอา ว้าว อ่า โอ้ยสวยจังเลย มันยิงได้ไหม ขามันยิงได้ไหม
ลอง ลองแตะดู โอ้ จุดพลุ
โอ้ยสวยสวยสวย น่ารัก มันเล่นยังไงก่อน เออ
หนูก็ขยับขึ้น ไม่ไม่ไม่ขยับขึ้นให้เห็นทุกภาพ เห็นทุกภาพของ เอ สี่ นั้น มันจะขึ้นภาพสีแดงๆใช่ ถ้าขึ้นสีแดงๆแสดงว่ามันสแกนได้
อุ้ย
ขึ้นยังเออ
เจ๊เบียร์เบียร์
มันก็อยู่ที่มุมหนูทีนี้หนูเอียงมุมดู
เจ๊เขาว่าเคยเห็นบักไฟ
อ๋อ
ก็ได้
ว้าว
แล้วกูวันเดียวก่อนนะยังมันเอาโหลดแล้วบอก
เอาหัวนี้หัวนี้หัวนี้
เห็นไหม
เอ้ยเจสวยว่ะ
กดยิง กดยิงได้ด้วยนะ อันนี้ก็คือผลงานหรือชิ้นงานการตรวจสอบอำนาจ การใช้อำนาจรัฐนะคะ การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐของพวกเรา เดี๋ยวครูจะสแกนแล้วก็สรุปให้พวกเราเข้าใจตรงกันเนาะ เป็นการสรุปวิธีการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ แล้วก็นิติรัฐคืออะไร ผ่านใบงานตัวนี้ แต่ว่าครูขอความร่วมมือเพื่อนเราหนึ่งคนมาติดคำตอบข้อที่หนึ่งให้ครูหน่อย สรุปของคำถามข้อที่หนึ่งคือการตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐตามกฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะ เขาจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ส่วนด้วยกัน โดยส่วนที่หนึ่งก็คือการตรวจสอบทรัพย์สินนะคะ การตรวจสอบทรัพย์สินของผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมือง อันที่สองก็คือ การอะไรนะที่ขัดแย้งกับผลประโยชน์ การกระทำที่เป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง เราต้องมีรายได้หรือได้ผลประโยชน์จากตำแหน่งนั้นเพียงอย่างเดียว เช่น ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีจะไปเป็นนักข่าว จะไปได้เงินจากการเป็นนักข่าวไม่ได้ ต้องได้รับรายได้จากที่เดียวคือเงินเดือนของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะ เคยมีประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่ง นายกรัฐมนตรีคนหนึ่งที่ไปทำรายการทีวี ชื่อรายการว่ายกขโมยกขโยงหกโมงเช้า ไม่รู้ว่านายกคนนั้นชื่ออะไร ทำให้เป็นหนึ่งข้อหาที่ทำทำให้เกิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล แล้วก็เป็นหนึ่งในสาเหตุทำให้ยุบสภา เพราะว่านายกได้รับส่วนแบ่งของการไปดำเนินรายการ ทีวี ซึ่งมันเป็น การกระทำที่ขัดกันแห่งผลประโยชน์นะคะ ข้อที่สามก็คือ การถอดถอนจากตำแหน่ง ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองถ้าทำผิดก็จะถูกถอดถอนออกจากตำแหน่ง แล้วก็ขั้นที่สี่ การดำเนินคดีหรือ การดำเนินคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตัวนี้จะดำเนินคดีโดยศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่ง ทางการเมือง จะเป็นผู้พิจารณาคดีของผู้ที่ใช้อำนาจรัฐ และคำถามที่ถามว่านิติรัฐคืออะไร นิติรัฐก็คือ หลักการของทุกคนทุกภาคส่วนที่มีสิทธิและเสรีภาพในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ นึกออกไหมคะ ทุกคนมีส่วนในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ซึ่งชั่วโมงหน้าเราจะได้เรียนการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐโดยมีสองประเภทหนึ่งคือตรวจสอบโดยองค์กรอิสระ แล้วก็สองคือตรวจสอบโดยประชาชน อันนี้คือทั้งหมดในการสรุปแล้วเราจะมาดู เราจะมาดูผลงานของพวกเราทุกคนผ่านแอปพลิเคชัน Quizver โดยการสแกนผลงานของพวกเราทุกคนนะคะ ในการหาคำตอบของคำถามทั้งสองคำถามนั้น กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มของคนที่พาดาลัยนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ มันจะไม่ชัดเนาะเพราะว่ามันเราจะเขียนตัวเล็กเกินไปแล้วก็การออกแบบของมันข้อจำกัดของแอปพลิเคชันนี้นิดนึงแต่ว่าเราก็ทำให้เรามีการใช้สีสันและเพิ่มเส้นของการจัดการเรียนรู้ได้ สามารถกด อ่า อันนี้ยิงนิติรัฐ ซึ่งเรื่องของเราก็ทำมาถูกต้องนะคะ ตามที่เราได้ขอโทษค่ะอ่าดูผลงานของกลุ่มต่อไปคือกลุ่มของปิยวันปิยากร อ่าเหมือนกันดูสีสันของเสื้อ อ่าไปแล้ว อ่ายังเดิมใช่ปะ กลุ่มเดิม อันนี้คือของกลุ่มของใครเนาะไม่ได้ใส่ชื่อข้างหน้า เราปรับปรุงได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นการเขียนหัวข้อนะคะซึ่งที่ไม่ได้อธิบายรายละเอียดซึ่งตรงนี้เขาเขียนว่า รัฐที่ปกครองโดยกฎหมายโดยหลักการจัดโครงสร้างทางการเมืองการปกครองหรือการบริหารรัฐที่ถือว่ากฎหมายเป็นใหญ่คำว่านิติรัฐนะคะ อันนี้กลุ่มของวัธิดา อ่า ใส่แอปพลิเคชันเลือกที่จะให้คะแนนขนาดนั้น
โอ้สุดยอดเลย